โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกควรจะมีความสุขอย่างไม่มีขีดจำกัดที่ลูกเดี๋ยวนี้ได้ออกมาจากเสื้อผ้าเก่าๆแล้วก็จะกลับบ้าน ต่อมาลูกก็จะได้รับเสื้อผ้าใหม่ๆในโลกใหม่ คำถามอะไรคือความลับที่ละเอียดอ่อนของละครที่ลูกๆจะต้องเข้าใจ คำตอบละครนี้นั้นเคลื่อนไหวไปเหมือนกับตัวหมัดอย่างต่อเนื่อง มันเคลือบคลานออกไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ การกระทำอะไรก็ตามที่ถูกแสดง มันจะกลับมาซ้ำอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุก ห้าพัน ปี ความลับนี้นั้นละเอียดอ่อนมากๆ และก็จะต้องเข้าใจ ลูกผู้ที่ไม่เข้าใจความลับนี้อย่างแม่นยำพูดว่า พวกเขานั้นจะเพียรพยายามถ้ามันอยู่ในละคร เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่สามารถรับสถานะที่สูงได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก เพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงจงมาเป็นผู้ช่วยของพ่อให้ได้อย่างสมบูรณ์ แสดงหนทางที่จะให้คนตาบอด ให้จดจำนาฬิกาอันไม่มีขีดจำกัดตลอดเวลา จุดที่สองเพื่อที่จะดูแลไฟบูชายันนี้ลูกจะต้องมาเป็นบรามินที่แท้จริง ให้ใช้เงินของลูกในหนทางที่มีค่า และรับมรดกเต็มๆของลูกจากพ่อ พรขอให้ลูกนั้นจบสิ้นเมล็ดของบ่วงพันธะต่างๆด้วยวิธีการมันมนาบาป แล้วจงมาเป็นผู้พิชิตการติดยึดและมาเป็นตัวแห่งการจดจำ เมล็ดของบ่วงพันธะคือการจดจำ เมื่อลูกนั้นได้สร้างทุกความสัมพันธ์อยู่กับพ่อ จะสามารถมีการติดยึดกับคนอื่นๆได้อย่างไร ไม่สามารถมีการติดยึดได้โดยปราศจากความสัมพันธ์ และถ้าไม่มีการติดยึด ต่อมาก็ไม่มีบ่วงพันธะ เมื่อลูกนั้นได้จบสิ้นเมล็ดนั้นไป ต้นไม้จะสามารถเติบโตได้โดยปราศจากมันได้อย่างไร ถ้ามีบ่วงพันธะบางอย่างแม้นเดี๋ยวนี้มันก็พิสูจน์ได้ว่าลูกนั้นได้ตัดความสัมพันธ์บางอย่างไป แต่ได้สร้างความสัมพันธ์อื่นๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นให้ใช้วิธีการมันมนาบาป แล้วจงเป็นผู้ที่ได้รับการปลดปล่อยออกจากบ่วงพันธะของจิตใจทั้งหลาย แล้วจงมาเป็นผู้พิชิตการติดยึดและเป็นตัวของการจดจำ การพร่ำบ่นทั้งหลายเช่น ฉันจะสามารถทำอะไรได้เพราะฉันยังมีบ่วงพันธะและฉันไม่สามารถตัดมันออกไปได้ต่อมาก็จะจบลง คติพจน์ลมหายใจของชีวิตบรามินคือความจริงจังและความกระตือรือร้นและดังนั้นอย่าได้ลด ความกดดันในความ จริงจังและกระตือรือร้นของลูกลงในเหตุการณ์ใดๆอัจฉะโอมชานติ